สวัสดีนะคะกลับเข้ามาเจอกันกับกิฟในช่องกิฟพัสอนกันอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้นะคะก็อย่างที่ทุกคนเห็นตามหัวข้อคลิปไปเลยนะกิฟก็จะมารีวิว favorite lipstick ของกิฟในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะอันเนี้ยคือคัดมาแล้วจริงๆชอบแล้วก็คือใช้บ่อยมากๆนะคะอย่างบางแท่งเนี่ยก็อาจจะเห็นแบบทาในคลิปแบบ makeup tutorial บ้างอะไรอย่างนี้นะคะก็ถ้าอยากรู้ว่าลิปสติกแท่งโปรดของกิฟในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะมีแท่งไหนบ้างนะคะก็ตามไปดูกันได้เลยค่ะมาเริ่มกันที่แท่งแรกเลยนะคะทุกคนซึ่งเป็นแท่งที่กิฟทาอยู่ที่ปากกิฟตอนนี้ก็จะเป็น Peripera Ink Velvet ตัวนี้เลยนะอันนี้คือสีเบอร์ยี่สิบสี่นะคะสีเนี้ยมันจะออกมีความเป็นนูดน้ำตาลที่สวยมากๆรุ่นนี้ของเขานะคะเนื้อก็คือจะเป็นเนื้อกำมะหยี่นะคะเนื้อนุ่มเกลี่ยง่ายแล้วก็คือทาแล้วกลบสีปากเดิมได้แต่ว่าแท่งนี้ติดทนกลางๆนะคะแต่ถ้าส่วนตัวเวลากิฟใช้อะกิฟชอบเอาสีนี้มาทาเป็น base ที่ปากแล้วก็คือค่อยไปทาสีอื่นผสมมากกว่านะคะถ้าใครที่มองหาสีนูดน้ำตาลนะคะเป็นอีกแท่งหนึ่งที่จริงๆจากใจมากๆแบบแนะนำคือชอบและใช้บ่อยมากๆนี่น่าจะเป็นแท่งที่สองของกิฟแล้วทุกคนสีเบอร์ยี่สิบสี่นะคะ Milky Nude ต่อมานะคะก็ยังเป็นของ Peripera นะก็จะเป็น Peripera Ink Mood Glowy Tint ตัวนี้เลยนะอันนี้สีเบอร์ยี่สิบนะคะสีเบอร์ยี่สิบนะคะมันจะมีความเป็นน้ำตาลแดงตุ่นๆอะซึ่งสีเนี้ยมันตุ่นแล้วสวยมากๆในของเขามันจะมีความเป็นเนื้อฉ่ำอีกอย่างคือมันมันฉ่ำแต่ว่ามันไม่ได้เหนอะหนะปากรุ่นนี้คือบางเบาสบายปากมากนะคะแต่รุ่นนี้สำหรับกิฟคือติดทนกลางๆนะคะเอาจริงๆคือแท่งเนี้ยตั้งแต่ที่ได้มากิฟใช้บ่อยมากๆทุกคนเดี๋ยวกิฟจะขึ้นลุคแต่งหน้าที่กิฟใช้แท่งนี้ทาให้นะคะคือทาสวยมากๆส่วนตัวตั้งแต่ใช้มายังไม่เคยใช้ทาเดี่ยวๆนะชอบเอามาทาแบบทับข้างในมากกว่าอันนี้นะคะก็จะเป็นสีเบอร์ยี่สิบของเขานะคะแล้วอันนี้คือที่หลังมือกับสีที่ปาก แท่งต่อมานะคะก็จะเป็น Lilybyred Mood Liar Velvet Tint ตัวนี้เลยนะคะอันนี้คือสีเบอร์สิบนะสีนี้มันจะมีความเป็นนูดส้มน้ำตาลสวยมากคือสีเนี้ยเหมาะกับจะเอามาทาเป็น base ที่ปากหรือจะไปทาผสมกับสีอื่นก็ได้รุ่นนี้ของเขามันจะมีความเป็นเนื้อ velvet นะคะคือทาง่ายกลบสีปากเดิมได้อีกอย่างค่อนข้างติดทนเลยนะคะแล้วก็คือทาเนี้ยคือไม่ตกร่องด้วยนะรุ่นนี้ของเขาก็คือทาง่ายแบบเกลี่ยง่ายมากจริงๆนะคะถ้าใครที่ชอบความแบบว่านูดนูดส้มน้ำตาลอย่างเงี้ยก็คือเป็นอีกแท่งหนึ่งที่แนะนำเหมือนกันนะคะสีสวยสีสวยมากๆเดี๋ยวทุกคนอาจจะงงว่ากับสีแรกมันต่างกันยังไงคือจริงๆสีแรกกับสีเนี้ยคิดว่ามันค่อนข้างใกล้เคียงกันที่มันจะมีความเป็นนูดแบบว่าน้ำตาลเหมือนกันแต่ของ Lilybyred อะมันจะมีความเป็นนูดส้มน้ำตาลขึ้นมาด้วยนะคะสีอันนี้จะเป็นของ Lilybyred นะคะก็คือเป็นสีเดียวกับที่กิฟทาอยู่ที่ปากตอนนี้ด้วยนะส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นสีแรกนะคะของ Peripera สีเบอร์ยี่สิบสี่ Milky Nude นะมันออกใกล้เคียงกันมากๆอะทุกคนแต่นี้คือจะเป็นนูดน้ำตาลแบบนูดน้ำตาลอันนี้คือจะมีความแบบว่านูดส้มน้ำตาลขึ้นมานะคะแท่งต่อมานะคะก็จะเป็น โฟร์ ยู ทู You Are My Powder Lipstick ตัวนี้เลยนะซึ่งอันนี้จะเป็นเฉดสีเบอร์หกนะคะสีนี้จะมีความเป็นนูดชมพูแล้วก็รุ่นนี้ของเขาเป็นเนื้อ matte นะคะเกลี่ยง่ายกลบสีปากเดิมได้ดีแต่รุ่นนี้กิ๊บรู้สึกว่าติดทนกลางๆนะคะสีนี้ของเขานะคะก็จะมีความเป็นสีนูดชมพูที่แบบสวยละมุนมากอันนี้นะคะก็จะเป็นเฉดสีเบอร์หกนะคะของ โฟร์ ยู ทู นะสีที่อยู่กับที่หลังมือกับที่ปากเหมือนกันไหม แท่งต่อมานะคะก็จะเป็น Romand Blur Fudge Tint ตัวนี้เลยนะคะนี่จะเป็นสีเบอร์ศูนย์หนึ่งนะสีนี้ของเขานะคะก็คือจะมีความเป็นชมพูอมแดงรุ่นนี้คือเป็นเนื้อกำมะหยี่ที่สุดของความแบบเนื้อเกลี่ยง่ายนุ่มมากๆนะคะอีกอย่างรุ่นนี้ก็คือทาเราอบสีปากเดิมได้มิดนะคะไม่ตกร่องรุ่นนี้กิฟเคยทดสอบความแบบติดทนไปแล้วอะไรเงี้ยคือถ้าเวลากินข้าวกินน้ำอะไรเงี้ยคือ layer ชั้นแรกมันจะหลุดไปแต่คือ stain ยังอยู่ที่ปากเราแบบติดทนมากๆนะคะทุกคนถ้าใครที่อยากลอง Romand สักรุ่นอันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แบบแนะนำมากๆจริงๆเหมือนทุกวันนี้เขาออกมาหลายเฉดสีมากๆแล้วนะคะของรุ่นนี้นะก็ลองไปดูสวอชสีกันก่อนก็ได้นะคะแบบแนะนำมากจริงๆอันนี้นะคะก็จะเป็นเฉดสีเบอร์ศูนย์หนึ่งของ Romand นะแท่งสุดท้ายนะคะก็จะเป็น Eglips Melica Tint ตัวนี้เลยนะอันนี้จะเป็นเฉดสีเบอร์ศูนย์สองนะสีนี้ของเขานะคะก็คือจะเป็นสีชมพูอมแดงรุ่นนี้ของเขาจะเป็น tint เนื้อฉ่ำที่แบบฉ่ำวาวสวยมากๆเหมือนเติมน้ำให้ปากเลยทุกคนแล้วรุ่นเนี้ย stain ติดทนมากคือถ้าสมมติเราดื่มน้ำหรืออะไรเงี้ยคือแบบความฉ่ำมันหายไปแต่ว่า stain อะยังอยู่ที่ปากเราแล้วคือ stain มันติดทนแบบดีมากๆจริงๆนะอันนี้นะคะก็จะเป็นเฉดสีเบอร์ศูนย์สองนะของ Eglips นะคะแล้วนี่นะคะก็เป็น favorite lipstick ของกิฟในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะมีแท่งไหนหรือสีไหนที่ทุกคนกำลังใช้อยู่บ้างไหมคะก็คอมเมนต์บอกกันได้นะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอในวันนี้กันนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะคะจะได้มาเจอกันในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย